ตอนนี้เราตอนนี้เราออกมาจากขอนแก่นได้สักพักแล้ว เออเรามาพักปตทแรก แล้วก็รอเพื่อนครับ รอ อาร์ สิบห้า อีกคัน นี่รถเราก็ประมาณนี้ที่แบกมา บรรยากาศตอนนี้น่าจะประมาณตีสี่กว่าๆตีสี่สี่สิบแล้ว ก็รอสักพักหนึ่ง รอมาแล้วสิบนาทีแล้ว ยังไม่มาเลยบอกนัดกันตีสี่แต่ตอนนี้จะตีห้าอยู่แล้ว ก็ถ้ามาก็มาจากฝั่งนู้น เราก็ก่อนหน้านี้เราก็ไปช็อปช้อปปิ้งกาแฟมาเออช้อปปิ้งกาแฟมาก่อน แล้วก็ซื้อกาแฟเย็นแก้วหนึ่งนี่ต้องมัดใส่อย่างนี้เอาไม่มีตัวเก็บเห็นไหมก็กล้องตัวหนึ่งเหมือนเดิมครับไปภูกระดึงแล้วก็ถ่าย ถ่ายอะไรที่กล้องวิดีโอนี้มันถ่ายไม่ได้ก็แบบนั้นครับ น่าจะไปถึงประมาณสัก น่าจะเกินแปดโมงเรามาถึงชุมแพแล้วก็แวะเติมน้ำมันสักหน่อย ตอนตอนขับมาไม่ได้ถ่ายประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปพักซื้อของที่เซเว่นกัน
เข้ามาแล้วครับ ก็ไปข้างหน้ากัน
เรามาเตรียมกระเป๋ากันก่อนครับ ตอนนี้เราพร้อมแล้วครับ ก็เป็นอย่างนี้กระเป๋าทั้งสองคน แล้วก็เหลือถุงนอนอีก เอาไปฝากลูกหาบ เพราะว่ามันเอาใส่กระเป๋าไม่ได้
ยูทูบเบอร์หาเงินเปอร์เซ็นต์เนี่ยเอ้า
เออ เดี๋ยว <laughs> กูถืออย่างนี้ เดี๋ยวให้กูเอาเดี๋ยวเอาอันนี้ไปให้เพื่อนก่อน โอ้โหที่อะไรครับเนี่ย โอ้โห เดินแค่นี้ยังเหนื่อยโอเคทำเหมือนเดิมทุกอย่างครับ ตรวจ ตรวจโควิดก่อนแล้วก็ เราก็จะเอาอันนี้ไปฝากลูกหาบ ถ้าลูกหาบยังไม่หมด ก็น่าจะยังไม่หมด แล้วก็ใบนี้เหมือนเดิม เอาไปยื่นก่อนเข้า เอ่อ ก่อนเข้าประตู ครบแล้ว เดินผ่านซุ้มประตูมาได้สิบเมตร เริ่มเริ่มปวดไหล่แล้ว ถึงซำแหกแล้วใช้เวลาสามสิบเอ็ดนาทีนี่แต่เพื่อนถึงมาถึงก่อนคนเยอะมาก ถือว่าทำเวลาได้ดี ระหว่างทางไม่ได้ถ่าย เพราะว่ามันมีเสียงเพลงเสียงอะไรตลอดเวลา ก็เลยไม่ได้ถ่าย แล้วก็หนักกระเป๋าด้วย ขึ้นมาถึง ตอนนี้น่าจะแปดโมงกว่าๆแล้วเดี๋ยวเราพักกินอะไรก่อน เพราะเรายังไม่ได้กินข้าวเลยแปดโมง เอ้ยเก้าโมงแล้วเก้าโมงสามสิบเราขึ้นมาประมาณเกือบเก้าโมงมั้ง ก็เดี๋ยวหาอะไรกินก่อน กินเอาออกเดินทางกันต่อแล้วครับ ยังไม่ได้นั่งเลย แค่ดื่มน้ำแล้วก็กินแตงโมนิดหน่อยแล้วก็ไปต่อแล้วเราไปกินข้าวกันข้างบนต่อ
กันแดดกันหนาวมีน้ำมันดูได้จ้ายาดมยาหมองน้ำมันมวยไฟฉายยาคลายกล้ามเนื้อจ้า
น่าจะเดินได้อีกสักครึ่งทางก่อนเราถึงเริ่มกินข้าว
ได้ครบหรือยังคะ
น่าจะเที่ยงพอดี
ไปใส่สักใบเหรอคะแดดร้อนนะ
ครับ
ตรงนี้หนูมีคนละครึ่งนะคะโอนได้เข้าฟรีได้จ้า
มาถึงซำแค่แล้วครับ ซำสุดท้ายก่อนถึงลังแปก็ได้เฉาก๊วยคนละแก้วแก้วละสามสิบบาท น่าจะอีกกิโลกว่าๆบรรยากาศประมาณนี้ อากาศไม่ค่อยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ขึ้นมาถึงหลังแปแล้วครับ นั่งพักอยู่ ครับกำลังถ่ายรูปกันอยู่ ใบเมเปิลก็สีแดงแล้ว เดินไปลานกลางเต็นท์ แบบตากแดด เดินมาได้ประมาณ ร้อยเมตร อีก อีกจากกิโลนะ อันนี้ อันนี้อีกจากกิโลนะ สามกิโลดิ
หนาวโพด หนาวบ่
เดินมาทั้งหมดสองกิโลครับ อีกหนึ่งกิโลถึง หยุดพักแป๊บหนึ่ง ไม่มีคนมา คนผ่านไปสองสามคน กำลังจะถึง อ่า จุดบริการนักท่องเที่ยว อีกแค่ ไม่กี่ร้อยเมตร ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว
นี่ผมอยู่ในเต็นท์นะครับ ก็ กางเต็นท์เสร็จ ออกไปกินข้าวแล้วออกไปกินสุกี้แล้วก็ อาบน้ำ ซื้อสบู่ไปอาบน้ำ ไปกดน้ำมาแล้วก็ มันกำลังจะหนาวแล้ว เพิ่งได้ถุงนอนมา ก็ เดี๋ยวเราพักสัก อาจจะ ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วค่อยออกไป หาขนมกิน ถ้าถ้ามันไม่หนาวมากนะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในเตียงก็ค่อนข้างอุ่นแล้ว เพราะก่อนหน้านี้เราก็แบบ นอนแบบไม่มีถุงนอน
ตื่นเช้าแล้วครับ แปดโมง ไป กดน้ำกัน
เอาเดี๋ยวขวดน้ำข่อยขวดหนึ่ง
นี่กระเป๋า กูขอ
ขอเสียหน้าไปกินของกูมันคือเดี๋ยวสามสิบบาท
เออ เออเดี๋ยวซื้อคืนนี่แหละไปที่เลี่ยงเลี่ยงไปแรง ได้น้ำมาแล้วครับ แล้วก็เราจะไปกินข้าวกัน
โอ้ไปต้องลองใช่ปะ
เล่นดีไม่ได้
ทางโน้นก็นั่งตรงนี้
มาถึงน้ำตกแล้วครับ น้ำตกก็ประมาณนี้ มันแห้งไปหมดแล้ว แต่ว่าใบเมเปิลแดงมาก
ต้องลางานเหมือนกัน
เราเดินมา เดินมาจาก เอ่อ อะไรวะ สระอโนดาต ประมาณสักไม่ถึงหนึ่งกิโล กำลังอยู่ใน อยู่ในป่า น่าจะอีกสักหน่อยก็น่าจะออกไปจากป่าละ เพิ่งเข้ามา ก็ไม่ร้อนเหมือนตอนเดินตากแดดมา มาครั้งก่อนยังเป็นน้ำอยู่เลยตอนนี้ ไปเดี๋ยวเจอกัน ตอนใกล้ใกล้ใกล้ถึง ตอนนี้ แบตจะหมดแล้ว มาถึงผาหล่มสักแล้วครับ ตอนบ่ายโมงเจ็ดนาที แล้วก็กินข้าวกันก่อนแล้วค่อยไปถ่ายรูปตรงนี้
ตอนนี้
กำลังกลับจากผาหล่มสัก เพิ่งออกมา
ไม่ไหวแล้วหนาว
ต้องรีบกลับครับ เดี๋ยวอากาศหนาว เรากำลังจะกลับครับ เดินออกมาจากศูนย์นักท่องเที่ยวได้ประมาณ ห้าร้อยเมตรแล้ว ก็แดดร้อนมากๆ ก็น่าจะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมงถึงลางแป แล้วก็ใช้เวลาลงอีก ไม่แน่ใจว่าจะมากหรือน้อยกว่าตอนขึ้น อากาศร้อนมากตอนนี้สิบโมงกว่าแล้ว จริงๆอยากให้มันถึงประมาณสักบ่ายโมงเศษๆก็เดี๋ยวเจอกันลางแปนะประหยัดแบตไปตัวโกโปรไว้หน่อย แล้วก็ถ่ายตอนลง
อ๋อเข้ามาเข้ามาทางซ้ายแล้วเหรอ
ไปเลยเทนิก
อะไร
ลงจากหลังแพมา น่าจะประมาณ แปดร้อยเมตร ตอนนี้หน้าหนาวก็ ไม่เฉอะแฉะเหมือนหน้าฝนลงสบายหน่อย
น้อยๆอ่ะนะเป็นการออกกำลังกายก็ดีแต่ถ้าเป็นเป็นอาชีพอย่างเงี้ยมันไม่ใช่
น่าจะ ทำเวลาได้ดีกว่าตอนขึ้น แล้วเดี๋ยวเรา เจอกันตรง ซำแค่อีกซำต่อไป จะพักแล้วก็ แพ็คกระเป๋าใหม่สักหน่อยดูมัน ไม่แน่นยังไงไม่รู้ ถ้ามันโคนเคนหน่อย เราลงมาถึงซำแค่แล้วครับ ไม่ได้ดูเวลา ไม่ได้จับเวลาไว้ก็ นักท่องเที่ยวก็ประมาณนี้ แต่ว่าเราจะไม่พักเพราะมันไม่มีที่นั่ง เราก็จะ ลงไปอีกซำหนึ่ง แต่อย่างทีมก่อน ไปไปต่อเลยไปจอดอีกซำข้างหน้า เราลงมาถึงแล้วครับ ซำกกโดน แต่ว่าเรายังไม่กินอะไรยังไม่ได้ซื้ออะไรน่าจะอีกซำหนึ่งเราไปซื้อแตงโมกิน บรรยากาศก็ประมาณนี้ นักท่องเที่ยวมีทั้งขึ้นทั้งลง แต่น่าจะขึ้นเยอะกว่าน่าจะขึ้นเยอะกว่าลง ลงข้างหลังผมนี่ก็กำลังจะขึ้น ขึ้นเยอะกว่าจริงๆด้วยขึ้นเรื่อยๆเลย ดูนู่น ก็เดี๋ยว ไปเจอกันอีกซ้ำต่อไปจำชื่อไม่ได้ ให้ไปกินแตงโมกัน ไป อ่ะเรามาถึงแล้ว ซำกกว่า เราก็จะจอดกินอะไรสักหน่อย เหนื่อยตรงไหนครับเนี่ยนี่ขอพงคอแบบแบกแล้วกินข้าวไปด้วยได้ไหม ครับ เรามาถึงซัมบอนแล้วครับ ผ่านป้ายด้านหลังมา แล้วก็ เจ็ดร้อยเมตรถึงซัมแหก เราก็จะพักเป็น ที่สุดท้าย แล้วก็ลงไปถึงเลย แต่อาจจะต้องรอลูกหาบหน่อย เพราะผมฝากเต็นท์ลงมา อาจจะรอประมาณชั่วโมงนึง ระหว่างนั้นก็พักกินข้าว แล้วก็ขับรถกลับกัน ไปไปเจอกันสามแหก เรา พักที่หลังแปร ประมาณ ยี่สิบนาที แล้วก็ เดินลงมาแล้ว ตอนนี้เรามาจะถึง ทางออกแล้วครับ ทางออกแล้ว โอ้ โคตรเหนื่อยเลยเล็บผมน่าจะฉีกด้วย ก็จะได้ตัดทิ้ง ระหว่างนี้ก็ไป อาบน้ำก่อน เหนื่อยมาก มาแล้วถึงแล้ว อ่า ออกมาแล้วก็ ไป ของไปเก็บแล้วก็ อาบน้ำ มารอเอาเต็นท์ เหนื่อยไหมครับ เมื่อยปะ
ฮะ โอ้ยแรงเลยตัวตอนไปอยู่
ไปอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็แพ็คของ แพ็คทุกอย่างที่ ที่เรามี เหลือเต็นท์ที่เรายังไม่ได้ เดี๋ยวเราไปกินไอติมกันก่อน แล้วค่อยไปเอาเต็นท์แล้วก็กลับมาแพ็คต่อแล้วก็ กลับเลย ไป ตอนนี้เรารอเอากระเป๋าอยู่นี่คือเอ้ยไม่ใช่ดิเราเอาเต็นท์อยู่ นั่นคือเต็นท์ของเรา สีส้มๆก็เดี๋ยวรอให้แก คนลงก่อนนะโหเหนื่อยมาก จะลงมา แล้วก็แบบ มีคนมารอรับ โอ้เป็นผมผมนี่แบบ น่าจะหมดอารมณ์เลย ยังไม่ได้พักเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รอให้แกได้พักก่อนแล้วเราค่อย ไปเอา ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่หรอก เหนื่อยน่าดูเลยกว่าจะแบกลงมาได้ ของเยอะมาก ผมลงมาก่อนแกน่าจะประมาณสัก สามสิบนาทีหรือ หรือไม่ถึงชั่วโมงอ่ะ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบนาทีประมาณนี้แหละ ก็คือ มาปุ๊บก็อาบน้ำก็อาบน้ำเพิ่งเสร็จแล้วก็ไปกินไอติมมาเมื่อกี้เอง แกลงมาถึงแล้ว คือ สุดมาก แค่แบกลงมาได้นี่ก็คือเก่งแล้ว แต่นี่แบบ ลงมาเร็วด้วย สุดๆ เยี่ยมไปเลย มีกระเป๋าเยอะแยะเลย โอ้ใบอย่างเบิ่ม อ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปเอา ได้เต็นท์มาแล้วครับ แพ็คเรียบร้อย เราก็จะ ไปขอนแก่น เอายกนิ้วดิเน็ก กดไลค์ กดไลค์หน่อยครับ กดไลค์หน่อย กดไลค์หน่อยอีควาย